ไอ้จำผมได้นะ น้องวานนายหนุ่มนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมนี่ร้องไห้เลยติดต่อไปทุกโรงพยาบาลไม่มีโรงพยาบาลไหนแม่งรับเลยครับนี่แกนอนอยู่ข้างในเนี่ยไม่รู้แกเป็นโควิดหรือเปล่าแต่อาการเหมือนจะใช่ อาการเหมือนจะใช่ ตอนนี้บางบอนเต็มทุกตอกซอกซอยแล้วผู้นำประเทศมึงนอนหลับได้ไง มึงนอนหลับได้ไงชาวบ้านตายทุกวัน จนปัญญาหมดแล้วติดต่อประสานงานโรงพยาบาลไหนแม่งก็ไม่รับโรงพยาบาลไหนแม่งก็ไม่รับ แล้วจะทำยังไงเนี่ย สงสารพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ใช่เป็นแต่บางบอนหนองแขมนะมันเป็นทั่วประเทศ เป็นทุกหย่อมหญ้า ท่านประยุทธ์ท่านจะทำยังไงอนุทินท่านจะทำยังไง มันมีโรงพยาบาลนะครับผมขอสงวนชื่อมันบอกว่าต่อให้สสวันอยู่บำรุงมีเงินเนี่ยมาซื้อเตียงให้พวกเขาเนี่ยเขาก็ไม่มีบุคลากรทางการแพทย์มาดูแลคนป่วย ประเทศชิบหายแล้วครับชิบหายแล้ว